สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Honkai Impact Star Rail นะครับผมวันนี้กลับมาพบกับคอนเทนต์ของ Channel KillerPad นะครับผมวันนี้มาในคอนเทนต์ที่ทุกคนกำลังสงสัยกันอยู่นะครับผมแล้วก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยมันจะดีจริงเปล่าวะถ้าเราซื้อมาเราจะคุ้มค่าไหมเอาไปแลกตั๋ว คูปอง เปิดกาชาดีกว่าไหมนะครับผม วันนี้มาแล้วครับคำตอบจาก KillerPad Channel นะครับผมเออกับ superimposer ใน Simulated Universe นะครับผมแลกดีไหมหรือว่าไม่แลกดีนะครับผม เดี๋ยวเรามาเทียบ damage เลยว่าก่อนแลกกับหลังแลกแล้วเอามาอัพตัว ผมจะใช้ตัวเป็นตัวของ Seele นะในการทดลองนะครับผมในการอัพตัวแล้ว อัพ light cone แล้วมันเก่งขึ้นไหมมัน damage แรงขึ้นไหมจากเลเวลหนึ่งแล้วก็เลเวลที่เราสามารถอัพได้สูงสุดนะตอนนี้ก็คือเลเวลสี่นะยังอัพเวลห้าไม่ได้นะครับผมน่าจะอาทิตย์หน้าแหละจะอัพเวลห้าได้นะครับ สำหรับวิธีการอัพก็ง่ายๆนะครับผมเข้าไปที่ตัวละครของเราแล้วก็เลือก light cone ใน Simulate Universe เลยนะต้องเป็น light cone ใน Simulate Universe เท่านั้นนะถึงจะอัพตัวของ อ่า superimposer ได้นะครับผมจากนั้นเนี่ยกดที่วางซ้อนแล้วก็เลือก superimposer มาวางซ้อนกันได้เลยนะตอนแรกเนี่ยอ่า อ่า light cone ของ The Hunt เนี่ยมันเพิ่มอัตรา critical แค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ว่าพออัพเวอร์สี่เนี่ยก็กลายเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะแล้วยังไม่พอนะพอเราสังหารศัตรู ก็จะเพิ่ม boost damage สอง turn เพิ่ม damage เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เออแรงมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเทียบ damage level หนึ่งกับ level สี่ให้ดูนะครับผมอาทิตย์หน้าเนี่ยมันเป็นเวอร์ห้าแล้วน่าจะแรงกว่าเดิมเรื่อยๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดู damage กันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคช่วงเทียบ damage นะครับผมตอนแรก battle เนี่ยเราเริ่มต้นด้วย Seele นะครับผมใช้ skill ของประจำตัวของ Seele นะก็ฟันศัตรูไปนะครับผม damage ขึ้นมา ห้าพันแปดร้อย นะ ห้าพันแปดร้อย นี่คือไม่มี buff อะไรเลยนะครับผมนี่คือ damage pure ๆเลยไม่มี buff อะไรเลยนะจากนั้นเนี่ยพอ Seele สังหารศัตรูได้อ่า passive ของ Seele ก็จะได้ turn ของตัวเองยังไม่พอยัง boost damage เพิ่มขึ้นอีกนะครับผมด้วยเอฟเฟกของ light cone the hunt นะครับผม light cone ที่จะ boost damage อยู่แล้วเวลาสังหารศัตรูได้เป็นเวลาสอง turn นะก็จะบวกขึ้นไปอีกนะหรือว่าหนึ่งก็บวก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะถ้าจำตัวเลขไม่ผิดนะจากนั้นเนี่ยผมก็ใช้ skill เดิมนะครับผมฟันศัตรูตัวเดิมเลยนะครับผมแต่ทีนี้พอ boost damage ไปถึงที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย เนี่ยแล้วก็มันก็ยังติดเอฟเฟกต์เอ่อ The Hunt เหมือนเดิมนะครับผมแต่ทีเนี้ยเอฟเฟกต์ของเจ้า passive ของ Seele เนี่ยมันก็จะหายไปแล้วนะครับผมจากนั้นเนี่ยผมเข้าเอ่อใน turn ของตัวที่สองของผมก็คือนาตาชานะครับผมแต่ว่าผมใช้ ulti Seele ในการ แย่งแย่ง turn ของนาตาชาไปก่อนนะครับผม ulti ของ Seele นะแต่ว่า monster ตัวนั้นเนี่ยมันยังติดตัวของเอฟเฟกต์ของ light cone อยู่นะอ่าทีเนี้ยเราจะได้วัด damage ของ light cone ได้จริงๆนะครับผมว่า damage ของ light cone นั้นเป็นยังไงนะ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า damage ของเก่าหรือว่าของใหม่จะแรงกว่ากันนะ ที่จริงอ่ะ damage มันถัวๆเฉลี่ยเฉลี่ยกันอยู่แล้วนะ เพราะว่าบางฮิตมันอาจจะไม่ critical นะครับผม เริ่มแรกนะ ก็ใช้ skill ประจำตัวนะครับผมแบบ no buff นะครับผม damage ขึ้นมา ห้าพันห้าร้อย นะครับผม ซึ่งของเก่าที่เราฟันกันทีแรกอ่ะมัน ห้าพันแปดร้อย ใช่ไหมแบบ no buff นะครับผม จากนั้นเนี่ยเรามี buff และ buff ประจำตัวของ Seele buff เอ่อ light cone level สี่นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะ light cone level สี่แล้วก็ buff ประจำตัว Seele damage จะเท่าไหร่นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นะครับผม ซึ่งตอนแรกที่เราทำกันนะ ได้ หนึ่งหมื่นสองร้อย ใช่ไหม damage เพิ่มขึ้นมาอีกอ่าประมาณ ห้าร้อย นะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจดีนะ ห้าร้อย ห้าร้อย นะ อ่า ถ้าเทียบเป็นเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง ulti ดูนะครับผม ใส่ตัวตัวเดียวกันเลยตัวที่เราเคย ulti นะครับ เป็น turn เป็น turn ของของเอ่อนาตาชาแล้วนะครับผม แต่ว่าผมก็แย่ง turn มานะ อุ้ย <laughs> สองหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบห้านะ เออ มันมี damage break ขึ้นมาด้วยนะ damage break นี่ก็เพิ่มมาอีกเจ็ดร้อยนะ แต่ว่าแรงแรงขึ้นกว่าเดิมนะ ถึงโห กี่พันอ่ะพี่ <laughs> ห้าพันเลยเหรอ เพิ่มขึ้นมาอีกห้าพันเลยนะ ก็สรุปแล้วก็คือแรงกว่าจริงๆนะครับผม ยังไงก็ข้อสรุป อันนี้ก็มันอาจจะเทียบครั้งเดียวนะอาจจะเทียบได้ไม่เสถียรพอนะครับผมยังไงแต่ว่ามันแรงขึ้นอยู่แล้วนะครับผมไงเพื่อนๆก็ลองไปปรับตัวปรับใช้ปรับใช้ดูนะครับผมว่าจะเลือกซื้อหรือไม่ซื้อดีนะ บางทีเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเก็บไว้อ่าในตัวตู้ต่อไปอย่างตู้จิงหยวนใช่ไหมเห็นว่าอนาคตเนี่ยเขาจะใส่ตัวของ light cone ประสานเพิ่มด้วยนะ อืมยังไงก็เพื่อนก็รอรอดูแล้วกันนะ light cone ตัวใหม่ของ Simulate Universe นะครับผม อ่ะสำหรับวันนี้KillerPad Channel ขอลาไปก่อนนะครับผม เจอกันนะ คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับผม ไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย